สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือหนึ่งกับเจ็ดนะคะ หนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เนาะ สามตัวก็แปดหนึ่งห้า สี่เจ็ดหนึ่ง สามหนึ่งห้า สี่เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดเก้า แปดหนึ่งสาม นะ จับคู่ก็แปดศูนย์ศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่ง แปดแปดสี่สี่แปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เราลงไว้สอง สองช่อง มันต่างกันแค่แปดกับศูนย์แค่นั้นเด้อแต่ว่าตัวเด่นเหมือนกันนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ